ดูผมชอบมากเลยพื้นขัดเนียนขัดสวยไม้ดีด้วยนะครับไม้พื้นนี่ไม้สวยด้วยนะหน้าใหญ่ๆด้วยนะมีแต่ไม้หน้าใหญ่ๆเลยแล้วประตูตรงนี้เป็นห้องอะไรนี่มาดูประตูฝั่งนี้เดินเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวห้องครัวเล็กๆนะครับหลังนี้มีหนึ่งมีห้องครัวให้ด้วยนี่มีซิงค์มีอะไรให้ด้วยเป็นชุดอ่าไม้แบบนี้ ดู ลูกบันไดไม้ประดู่หน้าหลังเลยนะข้างหลังก็มีบันไดลงก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกันนี่อันนี้จะเป็นประตูประตูจะเป็นบานพับชุดบานคู่แบบนี้นี่เป็นไม้เนื้อแข็งหมดเลยนะ งานไม้สวยมากเลยนะนี่ กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by พี เอส ดี ครับผมวันนี้เอาบ้านมาฝากครับผมเป็นงานบ้านไม้สวยๆแบบนี้เลยเอามาฝากตอนนี้งานไม้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับงานไม้เสร็จไปเรียบร้อยตอนนี้ช่างกำลังลงสีนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูใครอยากได้บ้านสไตล์นี้โซนนี้ผมบอกเลยว่าหลังนี้ ไม้สุดยอดมากแล้วก็งานเนี้ยบงานสวยเลยทีเดียวมาเดี๋ยวพามาชมอ่าเดินตามมาเลยบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านขนาดหกเมตรนะครับหน้ากว้างหกเมตรเลยอ่าลึกลงไปห้าเมตรห้าสิบมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีห้องครัวนะครับนี่แล้วก็มีระเบียงด้านข้างกว้างๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนนะครับนี่โอ้อย่างแต่ผมรับประกันว่าบ้านหลังนี้ไม้สวยจริงๆนะครับงานดูงานม้านั่งลายไม้สวยๆเป็นม้านั่งแบบนี้มีระเบียงด้านข้างแบบนี้นะครับนี่งานแบบนี้เลย ตัวระเบียงบ้านนะครับขนาดอยู่ที่สามเมตรลึกลงมาห้าเมตรห้าสิบเลยนะครับมีระเบียงบ้านมีม้านั่งเยอะๆยาวๆแบบนี้เลย ดูแผงยาวๆแบบนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังฝั่งนี้ก็จะมีเป็นแบบผนังแล้วก็เป็นลูกกรงฝั่งนี้แล้วก็มีประตูด้านหลังออกให้ด้วยนะครับมีประตูด้านหลังออกให้ด้วยดูประตูหลังโอ้โหดูพื้น ดูลูกลูกบันได ลูกบันไดเป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่สวยๆเลยนะครับนี่ไปเดินชมรอบๆบ้านกันนะครับในส่วนฝั่งนี้จะเป็นส่วนโซนหน้าบ้านนะครับโซนหน้าบ้านตรงนี้มีบันไดหน้าบ้านสามขั้นแล้วก็ตรงบันไดเราจะทำหลังคาคุมให้ด้วยนะครับนี่ตรงบันไดมีหลังคาคุมให้ด้วย ลูกบันไดฝั่งนี้เหมือนกันพื้นไม้ประดู่เลยลูกบันไดไม้ประดู่สวยๆเลยนะครับหลังนี้ ลืมบอกไปว่ายังไม่มีเจ้าของนะใครใครดูอยู่ถ้าใครสนใจรีบเลยนะผมเป็นหลายคนผมลงคลิปไปแล้วแบบอีก สามสี่ เดือนโทรกลับมาแบบเสียดายนะนี่ถ้าใครมองหาบ้านไม้อยู่นะแนะนำเลยนี่มาโซนฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นงานส่วนห้องนอนนะครับผนังจะเป็นแบบตัวไม้เลยแล้วก็ดูหน้าต่างหน้าต่างจะเป็นแบบลายสวยๆแบบนี้เลยหน้าต่างยาวๆแบบนี้นะครับหน้าต่างยาวๆข้างล่างเป็นฟักแล้วก็ใส่ตรงกระจกตรงนี้นะครับรับสกลมรับแสงหน้าต่างสวยนะทุกคน หน้าต่างบานยาวๆแบบนี้เป็นบานพับแบบนี้นะครับนี่ ดูมาฝั่งนี้เดินตามมาด้านหลัง นี่ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่แล้วก็กำลังลงสีแล้วนะครับหลังนี้งานไม้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือลงสีใส่ระบบไฟก็น่าจะได้ส่งลูกค้านะครับถ้าใครสนใจ นี่หน้าต่างฝั่งนี้ก็เหมือนกันสวยๆเลยเป็นหน้าต่างตัวฟักบนฟักล่างแล้วก็มีช่องกระจกนะครับนี่ดูไม้ประดู่เลย ฟักยังเป็นไม้ประดู่เลยหลังนี้ไม้ประดู่เยอะนะนี่ โอ้ไม้ประดู่เยอะเลยนะหลังนี้นี่ไป ไปดูบนตัวบ้านกันหลายคนอยากดูบนตัวบ้าน อ่าเดินตามมาฝั่งนี้จะเป็นส่วนฝั่งอ่า ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีบันไดขึ้นด้านหน้านะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกจะมีหลังคาคลุมตอนนี้ช่างก็บิวฝ้าบิวไม้ให้เรียบร้อยนี่ ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมลงสีพ่นสีอยู่ เดินตามขึ้นมานะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้าเนาะนี่ ดู รูปบันไดไม้ประดู่หน้าหลังเลยนะ ข้างหลังก็มีบันไดลงก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน ขึ้นมาเลยโอ้โหดูช่างขัดงานเรียบร้อยเนี่ย ดูไม้พื้น พื้นยังไม่ลงสีนะเนี่ยเดี๋ยวช่างก็ลงสีพื้นแบบเนี้ยมากเลย ขัดแบบเนี้ยเนี้ยเสมอกัน นี่ตอนนี้ช่างกำลังเริ่มลงเงาเริ่มลงสีแล้ว อันนี้ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ ระเบียงตัวนี้จะกุเป็นอ่า สมาร์ทบอร์ดนะครับนี่ นี่แล้วก็จะกุนี้โซนมานั่งฝั่งนี้ดูมานั่งแบบทรงโค้งๆนั่งยาวไปถึงด้านหลังฝั่งนู้นเลยนะครับ มีระเบียงมีม้านั่งยาวๆเลย ตัวนี้จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นประตูประตูจะเป็นบานพับชุดบานคู่แบบนี้ นี่เป็นไม้เนื้อแข็งหมดเลยนะ งานไม้สวยมากเลยนะนี่เปิดคู่แบบนี้เลยนี่ เข้ามาในตัวห้องนอนนะครับ มาครับมาดูในตัวห้องนอนนี่ หลังนี้มีหนึ่งห้องนอนนะครับ ขนาดห้องนอนอยู่ที่สามเมตรนะครับหน้ากว้างสามเมตรลึกลงมาเมตรอ่าสามเมตรห้าสิบดูผมชอบมากเลยพื้นขัดเนียนขัดสวยไม้ดีด้วยนะครับ ไม้พื้นนี่ไม้สวยด้วยนะหน้าใหญ่ๆด้วยนะ มีแต่ไม้หน้าใหญ่ๆเลย แล้วก็ในส่วนผนังนะครับ เป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็เป็นแบบเซาะร่องนะครับ เป็นลายไม้เป็นลายเสี้ยนไม้นะครับ แล้วก็ด้านบนกรุเป็นไม้จริงเลยนะครับกรุเป็นไม้จริงสวยๆเป็นผ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยดูหน้าต่าง ที่ผมบอกว่าหน้าต่างจะเป็นแบบแนวสูงๆแบบนี้ หน้าต่างเป็นสูงๆแบบนี้ แล้วก็เป็นฟักข้างบนฟักล่าง แล้วก็ใส่กระจกนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ในส่วนห้องนอน นี่มาต่อต่อฝั่งนี้ นี่ ตอนนี้ก็ในห้องนอนก็จะมีประตูบานคู่ออกกว้างๆแบบนี้ ก็จะได้เปิดออกจะได้กว้างๆมาเดินตากล้องเดินตามมาเลย ตอนนี้ช่างกำลังพ่นสีกำลังลงสีอยู่นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ต่อจากห้องนอน นี่ก็จะมีประตูตรงนี้ นี่ ประตูตรงนี้เป็นห้องอะไร นี่มาดู ประตูฝั่งนี้เดินเข้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวห้องครัวเล็กๆนะครับ หลังนี้มีหนึ่งมีห้องครัวให้ด้วย นี่มีซิงค์มีอะไรให้ด้วยเป็นชุดอ่าไม้แบบนี้ แล้วก็มีหน้าต่างเปิดแบบรับแสงรับลมแบบนี้ นี่หน้าต่างก็จะเป็นแบบชุดเดียวกันแบบทั้งบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวระบบไฟเราใส่ให้ครบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีซิงค์วางไมโครวงไมโครเวฟได้ เดี๋ยวใส่ไฟใส่อะไรให้ มีตู้เก็บคงเก็บของฝั่งนี้ นี่ด้านในก็จะมีช่องวางคงวางของอะไรได้สบายๆเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ในห้องน้ำ เข้ามาในห้องน้ำนี่ แต่ลืมบอกไปหลัง หลังนี้จะห้องน้ำจะยังไม่รวมสุขภัณฑ์นะครับ จะเป็นแบบนี้ไว้ให้เนาะ จะเป็นแบบผนังแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าต้องไปปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์เพิ่มเองนะครับ ในส่วนบ้านหลังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ว่างพร้อมส่งเลยนะครับ ช่างกำลังลงสีจะเสร็จแล้วนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับลืมบอกไปบ้านหลังนี้นะครับ เราขายในราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับจึงจะได้บ้านหลังนี้แบบนี้ ตัวนี้ยกไปได้เลยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by พี เอส ดี ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ